สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 17524 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน อายุคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตในช่วงนี้ก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 13628 อายุคนรักเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ 61938 อายุแม่เป็นสื่อ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 30812 สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน 14597 สี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรพนักงานเป็นสื่อให้กับคนพุธกลางคืน สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน 84319 เลขที่บัตรคิวโรงพยาบาลถ้าไปในช่วงนี้ก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส 20815 เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ 95147 สถิติหวยลาวที่ออกบ่อยในแอปพลิเคชัน Mthai นะ ซึ่งอาจจะเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้ สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ 21859